ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่โรงงาน SVOLT นะ ใหญ่มากนะครับ เป็นโรงงานแบตเตอรี่ที่ใหญ่จริงๆนะครับ ครอบคลุมพื้นที่นี่ โอ้โห ไม่รู้ว่ากี่ร้อยไร่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูขนาดเซลล์ของแบตเตอรี่กันนะครับเขามีตัวอย่างให้พวกเราดูกันเต็มไปหมดเลยนะครับ ด้านบนนี้เนี่ย 51 mAh ก็ขนาดจะดูแบบไม่ค่อยใหญ่มากใช่ไหมครับ แต่พอมันเป็นแบตเตอรี่รุ่นใหม่ๆแล้วอะจากที่แบบว่าเป็นขนาดแบบเหมือนเป็นแพ็คแบบนี้นะครับเขามาทำเป็นเหมือนเป็น short blade นะครับพอเป็น short blade ปุ๊บเนี่ยจะมีขนาดที่บางลงนะครับ แล้วก็จะมีขนาดที่ยาวขึ้นนะครับ เก็บ capacity ได้เยอะขึ้น รวมถึงประหยัดเนื้อที่ในการทำแบตเตอรี่แพ็คด้วยนะ แล้วก็จะมีโชว์ให้เราดูกันเนี่ย อย่างสมมติว่าอันนี้เนี่ยมีขนาดทั้งหมด 196 mAh ใช่ไหมฮะ น้ำหนักของเขาเนี่ยค่อนข้างหนักเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมติว่ารถขนาดเล็กหน่อยอาจจะต้องใช้กำลังแบตเตอรี่ที่มันเล็กหน่อยอย่างเงี้ย ก็จะใช้แบบลักษณะคล้ายๆกับเหมือน สมมติว่าเป็น 106 mAh นะครับ ก็แล้วแต่เลยนะครับ แต่ว่ารถในปัจจุบันอย่างในบ้านเรานะครับ อย่างแบบORA Good Cat อย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังจะใช้เป็นแบตเตอรี่ลักษณะแบบนี้อยู่ แล้วก็จะมาแพ็คนะครับในลักษณะเป็นเคสแบบนี้หรือว่าเป็นโมดูลนั่นเองนะครับ แต่เขาบอกว่าแบตเตอรี่ generation ใหม่ๆเนี่ยคือเอาตัวเซลล์เนี่ย อันนี้คือ 1 เซลล์ แต่ว่าตัว stack ที่มันเป็นแผ่นนะครับ คือจะไม่ต้องใส่ลักษณะเหมือนเป็นเคสแบบนี้แล้ว ก็คือใส่มันเป็นแผ่นแบบนี้เลย แล้วก็เอาไปใส่ในลักษณะเหมือนที่มันเป็นเคส เป็นกล่องที่จะใส่ใต้ท้องรถไปเลยนะครับ ก็จะทำให้ประหยัดในเรื่องของเนื้อที่ก็คือตัดเรื่องโมดูลตรงนี้ทิ้งไปเลย เพราะว่าเขาบอกว่าสมมติว่าแบตเตอรี่ด้านในตรงนี้เนี่ยเสียนะครับ เช่น อันนี้1แพ็คมาอย่างเงี้ยวางปุ๊บเนี่ยแล้วมันเสียนะครับ การที่จะรื้อออกมาแล้วก็มา replace หรือว่ามาเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันก็ทำได้ยากมากๆ แล้วโอกาสที่มันจะเสียเนี่ยมันน้อยเขาเลยตัดเรื่องโมดูลนี้ไปเลย ก็เลยเป็น cell to pack ไปเลยนะครับ ก็คือใช้เป็นเซลล์แบตเตอรี่แบบนี้ แล้วก็ใส่แพ็คนะครับ คือตัดเรื่องการดูแลไปเลย เสียเนี่ยก็คือเปลี่ยนทั้งแผงไปเลย อันนี้ง่ายกว่าครับ ก็คืออันนี้ก็คือหน้าตาของตัวแบตเตอรี่ของ SVOLT นะครับที่พาเพื่อนๆเนี่ยมาดูกันนะครับ มาดูหน้าตาของ solid state battery กันนะครับ มีให้ดูกันหลายขนาดเลยนะครับ ด้านบนนี้เนี่ยก็คือ solid state battery ที่ดู capacity เนี่ยดูใหญ่หน่อย แต่ว่ามีความบางมากเลยนะครับ ถ้าเกิดลองลงมาเนี่ยก็จะเป็นขนาด 5 mAh ก็จะเล็กหน่อยนะครับ หน้าตาของ solid battery เนี่ยดูบางหมดเลยทุกความจุเลยนะ อันนี้ 10 mAh ดูความหนานะครับนี่ อันนี้ 5 mAh นะครับ อันนี้ 10 mAh นะครับ ความบางของเขาเนี่ยโอ้โหบางมากเลย อันนี้เนี่ยพัฒนาใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ยังไม่ได้ลงในรถยนต์หรือว่ารถไฟฟ้านะครับ ก็ยังเป็นสำหรับใช้สำหรับรถเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ยังไม่ได้ลงไปในรถยนต์นะครับนี่นะครับหน้าตาก็จะเป็นแบบประมาณนี้ อันนี้เป็นลักษณะเหมือนเป็น power bank เนาะเขาทำมาเนี้ยขนาด 1 กิโลวัตต์อาวนะครับ ก็ไว้ใช้แบบในเอาไปแคมปิ้งเอาไปแบบทำพวกชาร์จฉุกเฉินอะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะใช้เครื่องมือแบบนี้ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันไป power ตัวอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ อะไรแบบนี้ได้เป็นแบบ mobility นะครับเคลื่อนย้ายได้นะครับ อันนี้ก็ทาง SVOLT เนี่ยก็ทำเหมือนกันครับ เดี๋ยวเราจะพามาดู Eco Supply Chain กันว่าแบตเตอรี่เนี่ยสร้างมาแล้วเนี่ยมีวัฏจักรยังไงในการที่จะรีไซเคิลกลับมาใช้ใหม่ด้วยนะครับ เริ่มจากตัวเริ่มต้นเนี่ยเป็นตัว material ก่อนนะนี่คือแร่ต่างๆเนี่ยพอเราได้แร่มาแล้วเนี่ยเราก็จะทำผลิตนะครับเป็นตัวเซลล์เป็นแผ่นๆแบบนี้ แล้วก็มาแพ็คเป็นโมดูลนะครับแล้วก็มาใส่ที่มันรวมกันเป็นก้อนเป็นแพ็คใหญ่เนาะที่ไปใส่ใต้ท้องรถนั่นเองเนี่ยแล้วก็เอาไปขับเคลื่อนรถยนต์นะครับ เมื่อเราใช้แล้วเนี่ยแบตมันเสื่อมแล้วเนี่ย ทาง ตัวโมดูลตรงนี้เนี่ยก็จะไปใช้ในโรงงานที่กักเก็บพลังงานไฟฟ้าตามที่อยู่อาศัยตามโรงงานต่างๆก็จะหน้าตาก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเสื่อมสุดๆแล้วจริงๆเนี่ยเขาก็จะเอาไปแยกออกมาเป็นเซลล์เหมือนเดิม แล้วก็ไปรีไซเคิลเป็นแร่นะครับ กลับไปด้านบนใหม่ แล้วก็กลับมาทำเป็นแพ็คใหม่ อันนี้คือลักษณะ กราฟนะครับของการรีไซเคิลตัวแบตเตอรี่นะครับของทาง SVOLT เขานะครับนี่ถือว่าแบบเจ๋งมากเลยก่อนหน้านี้เราคิดว่าแบตเตอรี่ทำมาเนี่ยใช้แล้วทิ้งแล้วแบบมันสร้างขยะแบบเยอะมากแล้วก็เป็นขยะมลพิษใช่ไหมครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันสามารถที่จะนำกลับมารีไซเคิลแบบนี้ได้นั่นเอง SVOLT ก็จะเอาprocess ต่างๆเนี่ยมาทำเป็นกราฟมาทำเป็นแผนผังให้พวกเราดูกันครับ เราอยู่ที่ SVOLT Research and Development นะครับ Center นะครับเป็นที่สถานที่วิจัยแล้วก็พัฒนาผลิตภัณฑ์ของแบตเตอรี่ SVOLT เขานะครับ จริงๆอ่ะเราได้เห็นเครื่องไม้เครื่องมือการทดสอบแบตเตอรี่นะครับมากกว่าการทดสอบจริงๆ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็จะโชว์ equipment การทดสอบเท่านั้นเองนะครับว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือทดสอบอะไรบ้าง มีฐานการทดสอบอะไรบ้าง เช่น การทดสอบอุณหภูมิแบบสุดขั้วนะครับตั้งแต่ต่ำสุดขึ้นไปสูงสุดนะครับรวมถึงจะมีการทดสอบแบบการชาร์จเข้าชาร์จออกอะไรเงี้ยแล้วก็สภาพอากาศที่จำลองขึ้นมาภายในบริเวณที่ทดสอบหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นฝุ่นลงน้ำแช่น้ำค่า IP อะไรต่างๆเนี่ยว่ามันกันน้ำได้ขนาดไหนอะไรแบบนี้จริงๆแล้วพอเราได้มาเห็นเนี่ยก็ยิ่งสร้างความมั่นใจให้กับพวกเราเข้าไปใหญ่เลยว่า รถยนต์ EV ของประเทศจีน หรือว่ารถที่ผลิตแล้วใช้แบตเตอรี่ของ SVOLT เนี่ยก็มีความมั่นใจสูงนะครับแล้วก็มีความปลอดภัยสูงนั่นเองนะครับก็หลายๆคนที่ใช้รถยนต์ EV อยู่ก็สามารถที่จะมั่นใจได้ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับแล้วก็ความทนทานของตัวแบตเตอรี่ของรถยนต์ EV ที่มาจาก SVOLT นั่นเองนะนี่ก็เป็นภาพรวมๆที่ ได้พาเพื่อนๆดูกันนะว่าแบบบรรยากาศภายใน R&D Center เป็นยังไงนะครับรวมถึงนะครับกระบวนการการทดสอบเหมือนกันในบางขั้นตอนที่เราได้เห็นนะครับว่ามีความมั่นใจขนาดไหนครับ